กดมาแล้
ถ้าต้องตกลงไป
วน้ำ
เจอน้ำอ่ะ ถ้าตกลงไปต้องเจอน้ำแบบ
โอ้น้ำกรดมาแล้วน้ำกรดมาแล้วพี่แต้มโอ๊ย หัวชนไอเนี้ยสวัสดีครับวันนี้ลุงโอ๊ตกับน้องสแตมจะมาเล่นเกม ออปปี้กระโดดหนีน้ำกรด กันนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บอีกแล้ว ไปเลย
อันนี้คือจะไม่น่าเลือกมาเลยนะ เอา
โอ้
แบบ
แมปขาวเลยเมื่อกี้แมปดำ
นี่คือแบบขาว เราอยากลากแบบขาวบ้างอะว่าเราจะ ลากแล้วแม่
ออกมาแบบไวจูด
ไม่กดเลือกแบบขาว
ตามมาเลยแต้ม ลุยเราเป็นคู่หูเลยไปพร้อมกันโอ้โห โดดขึ้นถึงเลย ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอ
ดูด อะแต่ไม่รู้ว่า
โอ้ยเกือบตก
มันมีลากว่า
มาได้ไหมพี่แต้ม
เลือกช่วยแล้วไง
ตกไปแล้วเหรอ
ตกมาที่ปีนไปเลยอ่ะก่อน
น้ำเดี๋ยวก็
ตก
โอ้โห
หมดพลัง
ทางเดินยากมากพี่แต้ม
แล้วตก
โอ้โหโอ๊ยตกเหมือนกัน
มาข้างล่างสุดเลยใช่ไหม
โอ้โหน้ำกรดมาแล้วน้ำกรดมาแล้ว
ได้ว่าไงล่ะป้า
มีคนไต่ฝาด้วย ไปไต่ฝาเอาเลย
ชัวร์แล้วไง
โอ้เรียบร้อยหัวหลุดอีกแล้ว
อ่ะเพื่อ ว่าหลุดอีกแล้ว
อะไร
ยังไม่ได้เลือกตานี้เลยนะ
ยากมาก
เนาะแต่ได้แต่เลือกตาที่มีสีสันอะไรๆมากไปหน่อยเนาะ
ใช่
อ่ะ
ไปกันไป
ไปเลือกแบบนี้ไม่ลืม แอบเองจ้า ถ้าจะอยู่ไม่ได้ราคานะ เฮ้ยขึ้นตึก
ตาม ไปขึ้นตึกไปเลย เออแบบนี้สิโอ้
นะ แบบนี้
โห
นี่เรียกว่าไม่ต้อง ช้อปปิ้งก็ได้แล้วล่ะ เพราะทุกคนมันปังอ่ะ มันปังการโดดดำอ่ะ
เอานำไปก่อนเลย
มองไม่เห็น โคตรกับ
โอ้โหบันได เก็บสปริงดีกว่าไหมเนี่ย กลัวโดดเลยโอ้โหโอ้โหเกือบตก โอ้ยเรียบร้อยแล้วไงเรียบร้อยแล้วไงตก จริงด้วย จ้าจ้าจ้า น้ำกรดมาแล้วน้ำกรดมาแล้วต้องกระโดดแบบไวจูด
ใช่ใช่
โอ้โหด่านนี้ไม่ควรใช้สปริงเลย
ตากง่ายไงคนมาตากง่ายอ่ะ
โอ้โห
ตาก
สปริงเป็นปัญหากับชีวิตโอ้โหน้ำกรดมาละ พ่อนี้ น้ำกรดจ่อตูดเลยลูก น้ำกรดจ่อตูดเลย กดจ่อตูดเลย จะทันไหมเพื่อนเพื่อนจะทันไหมเพื่อนเราสองคนต้องลุยกันละไปละเพื่อน
เพราะปัจจัยหายไปแล้วนะ
โอ้โหเพื่อน น้ำกรด
อะไร
โอ้โหสายไฟใส่สายไฟน้ำกรดน้ำกรดมาไวมาก
ไม่ใช่
น้ำกรดใจเย็นน้ำกรด โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่แต้มเรียบร้อยหัวหลุดไปแล้ว
ค่ะ เอือ
ฝากความหวังไว้ด้วยนะลูก
ตาย
เรียบร้อยตาย พี่แต้มก็ตายเหมือนกันเนาะ
คือ
ตายตอนไหนอ่ะ
มันห่างอ่ะมันไม่มีทางเดินอ่ะเสาไฟอ่ะ
เอาตรงสายไฟเหมือนกันเหรอ
เวลาอยู่
จังหวะนี้แหละ ขึ้นมาเลยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ทำกำลังถือเกือบจะ
อ๋อดันเห็ดดันเห็ด
อาทิตย์ตาเติมนะ ตาเติมนะ ตาที่เราจะ
ด่านนี้ใช่ไหมที่พี่แต้มชนะ
ได้แล้วต้องมีโลดประกันเราด้วยเผื่อ เราทำอะไรผิดก็ไปตายก็ได้ การที่เรา แตก
รอบนี้พ่อมาแบบตั้งใจ ตั้งใจมาก โอ้โหมีคนมาชนชนแล้วเกือบกระโดดไม่พ้น
กลัว เดี๋ยวตก สะพานอะไรบ้าง
นั่นน่ะจี น้ำกรดมาแล้วพี่แตมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อข้างหลังพ่อเนี่ย นำเลย
เฉียวเฉียว
น้ำกรดยัง นี้อยู่นำเลย พ่อตาม
ไม่รู้จ้าตา
น้ำกรดเริ่มมาแต่ยังมีเวลาเหลือเยอะ
โห
จังหวะเราดีอยู่ลูก
นะคะตกไปหมดแล้ว
โอ้บนไดวน
ในวันที่เราจะอ้วก
โอ้เวียนหัว
โอเคไปเวียนละ
โอ้
อ่ะ อันนี้จะลากชุด
ไอ้นี้พ่อไม่ชอบเลย
เราใช้พลังชุดการขัดตัวเอง ให้พลังงานตัวเองหมดไปเลย แค่ยังไม่หมดละต้องใช้พลังกายใจ ให้จักได้สบายใจ
เชือกใส่เชือกขึ้นไป น้ำกรดตามมาแล้ว
ไปละตอนเฮ็ดอีกตอนเฮ็ด
โอ้โดดเหตุ
ตอนเฮ็ดตอนเฮ็ดอ่ะตอนเฮ็ด นี่ไม่ต้องใช้สปริงนะ ตกได้
ไปเร็ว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 น้ำกรดมา
รีบขึ้นรีบขึ้น
โอ้โหโอ้โห
ไปป้านี้มีกระจกใส ไปอยู่เพราะมี กระจกใสอยู่นะ
อ๋อเหยียบได้ใช่ไหม
นะคะเหยียบตรงกลางที่มันไม่มีอะไรใต้
โอ้โหมีคนมาใกล้ๆอีก
แล้วกดไงล่ะไม่ใช่ อะไร นี่จะเหมือนกัน
ใจชนะ
จะได้ขอพ่อจะตาย
ใกล้ถึงยัง
บันไดนี้ต้องเกือบถึงแล้วบันไดนี้ถึงหยุดแล้ว
พี่แตมถึงไหนล่ะ
ตาย
ฮะ ตายยังไงอะพ่อก็ตาม
ตัวเนี้ยตาย
พี่แตมตกบันไดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่
โอ๊ยอันนี้อะไรอะ
เอาขึ้นมาเลย อาหารว่า ดูน่ะที่ชุดอยู่ตรงนั้น
ชัยชนะเหรอ
ใช่ชนะพ่อตอนลงไปเลย
ไม่พ่อจะรอดูว่ามันจะมีใครเข้ามาอีกไหม
ว่าตกลงไปเลยเชื่อตาม
ไอ้โดด
เชื่อตาม
ไอ้โดดพ่อจะดูน้ำกรดพุ่งขึ้นมา
ก็คือว่าจะต้องตาย
เดี๋ยวจะตายค่อยโดดลงพ่อดูคนพวกนี้กัน นั่นไงน้ำกรดมาแล้วไง เขารอดูน้ำกรดกันนะ โดดลง คนตกไปตรงนั้นเขาถือไม่นับเขาถือว่าแพ้
ครับ
นับอะไรเขาบอกว่าเหลือ3คนแล้วนี่ไง เนี่ย1 2 3ไปชนะเหรอ
แล้วต้องเปิดตัวลงไป
เออเขามีลูกศรเขามีลูกศรลงก่อนแล้วชุบ เออชนะจริงด้วย
บอกแล้วให้ลงไป
โอ้โห
โอ้ตอนนี้มีน้ำกรด ตอนน้ำกรดมาไม่ตายแล้วกัน
โอ้โหข้างบน
อย่างง่ายอ่ะ ฮะ
มาตามมาพี่ตาม แต่นี้อกน่าจะน่าจะอยู่มั้ง
ตาเลยดาวหนึ่งเลยนะ ดาวหนึ่งดาวเลยนะหนึ่งดาวเลยนะ นี่คือหนึ่งดาวแล้วนะ
หนึ่งดาวคืออะไร
หนึ่งดาวนี่คือง่ายสุดไอ้โลกเลยนะ
นี่เหรอ
อ่ะฮะ
ตามมา
ไม่มีคน แปลเลยนะ นี่คือให้คนให้แต่หนึ่งดาวเนี่ยไม่มีคนให้ดาวเลยอ่ะนี่คือง่ายสุดเลยเนี่ยเพราะให้เรา แค่นี้มันง่ายจะเปิดไม่ให้ดาวแล้ว ง่ายเกินขอเอาแต่ยากๆมันถึงจะให้ดาวเขาพูดเนี่ย คนเลย
โอ้โห ยากเกินมันก็ไม่หนุกป่ะ
ยากเกินต้องดูสิ
ตรงไหนพ่อชอบชนะ <laughs> พ่อไม่ชอบแพ้ง่ายก็ได้ น้ำกรดมาแล้วน้ำกรดมาแล้วนี่มันเป็นโรงงานผลิตน้ำกรดนี่นะ
มันลงกัน
ผิดทาง
ผิดทางนะมันทางกดปุ่มเฮ้ย มันต้องมาทางที่มีบันได อย่ารอเวลาก่อนจ้าจ้า
อะไรเนี่ย
กดปุ่มติด กดแท็ก
เอาไปในรูเนี่ยเหรอ
เข้าอุทาดู อุทารู
โอ้โห โอ้โห
ดูเฮเตอร์ พ่อรู้จักรูดูเฮเตอร์ไหม
รู้จักแต่น้ำกรดตามมาติดๆแล้วเราอยู่ในท่อนี้เราจะโดนน้ำกรดไหม
ก็จะ
น้ำกรดจอตูดแล้วเนี่ยด่านง่ายของพี่แตม น้ำกรดจอตูดเราแล้วเนี่ย
นี่แหละปัญหา จ้า
พ่อไปไวจุดแล้วพ่อไม่รอแล้วนะลูก น้ำกรดตามตูดมาอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
แล้วเหรอเนี่ย
โห
ตายไหมเนี่ย ตายแต่เคยตายแล้วเนี่ย
ไหนว่าหนึ่งดาวไม่มีใครให้คะแนนเลยโอ้โหน้ำกรด น้ำกรดจ่อมากแล้วลูก อุ๊ด หัวหลุด
โอ้พ่อ ตกน้ำตุย
หนึ่งดาวของลูกนะ
นี่แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งดาวละ
มันยากอะ
ห้าพันดาว
5,000 ดาวเมื่อกี้ยังบอกว่าง่ายมากง่ายตุ๊ด <laughs> เดี๋ยววันนี้ลุงโอ๊ตกับน้องสแตมไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากมาเล่นด้วยกันก็มาได้นะจ๊ะ กับด่านนี้ โดนนี้น้ำกรด
เด็ด สามพ่อข้างหน้าเราตะวันแอก
ครั้งหน้าเราจะมาแก้แค้นกันใหม่
ใช่ใช่